พุธตุ๊ดโท
โอ้โหตายแล้วอันนี้น่าจะเป็นทางตุ้ยเป็นคนตอบประเด็นนี้แล้วล่ะ
ครับ
เออว่า
อันนี้ประเด็นของเขาเลยนะ
เออ
หลงรักหนุ่มบาร์โฮสทำไงดีคะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยคือเอาจริงๆคือไม่เคยไปเที่ยวแต่เพื่อนเพื่อนใช้คำว่าเพื่อน
อัน นี้ อ่า อ่า
เพื่อนไปเพื่อน เพื่อนบอกว่าก็คือถ้าเราไปหลงรักเขาจริงๆอ่ะเราต้องขยันทำงานมากๆเลยนะเออเพราะว่า
เพราะว่าต้องเปย์กันแบบ
ต้องเปย์แบบหนักเลย
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะแพ้พ่ายคนอื่นอะไรเงี้ยเหรอ
เพราะว่ามันใช้เงินเยอะพี่
อ๋อ
มหาศาลการเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
การที่จะเอาน้องคนหนึ่งเนี่ยมานั่งข้างเราเนี่ยเราต้องมีการประมูลเกิด
อ่า อ๋อเห
โอ้โห
ขึ้น
รอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ สมมติยกตัวอย่างนะสมมติน้องยศเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่า
อ่าก็จะมีเบอร์อะไรเงี้ย
สมมติเราสองคนเนี่ย
อะไรก็นั่งเอออืมอืมเออ
พี่ท็อปก็นั่งโต๊ะหนึ่งเราก็นั่งโต๊ะหนึ่งเอ้ ยน้องยศ อะไรอย่างเงี้ยเราก็สู้กัน
เออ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  เออสู้กัน
ว่าน้องยศเนี่ยจะมานั่งกับใคร
เหมือนประมูลอย่างนี้กันเลยเหรอ
เหมือนประมูลเลยว่าจะเอากี่อะไรเขาเรียกว่ากี่ดื่ม
สอง เออ
อ่
อ๋อ
เอออย่างนี้เลยดื่มหนึ่งก็กี่
า ดื่มมา250 สมมติเออ
เอออะไรเงี้ย พี่ท็อปเปิดเลย10ดื่ม
หนูก็20
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอย่างนี้เลย
จนใครชนะแล้วก็น้องน้องยศก็จะมานั่ง
น้องเราก็จะมานั่งกับเรา1 ชั่วโมง
อ๋อเหรอแล้วเสร็จแล้วก็
แล้ว
อาจจะเออได้ๆอะไรอย่างนี้ได้ๆ
โอ้ โหต้อง
อะไรอย่างนี้
แบบประมูลบนเวทีกันอย่างนี้
เออ
ประมูล
ประมูลทีดี
เลยเหรอ
เลยประมูลเลย
โอ
เออ้
บางครั้งเนี่ยสมมติว่าตุ้ยได้น้องยศมาแล้วนะ
อืม
ตุ้ยไม่พอไม่อิ่ม
ไม่พออีกเหรอ
ไม่อิ่ม
สมมติมีอีกเบอร์หนึ่งอีกน้องอ้อมไปอีก
น้องออฟมาอีก เออหนูก็ตึ๊บอีกนั่งมานั่งสองคน
คือแสดงว่าใครที่มีแบบว่าหนุ่มๆบาร์โฮสออกมา
นั่งเยอะๆเนี่ยแสดงว่า
เยอะๆนี่แสดงว่าแบบโอ้โหแสดงว่า
โอ้โหใช่
เปย์หนักมากนะ
รวยมากอะไรอย่างนี้เออ
ใช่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 บางคนเป็น500ดื่ม
500ดื่ม
600ดื่มเลยพี่จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
โอ้โห แล้วกินกันแล้วกินกันจริงๆแล้วพอหกร้อยดื่ม
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเหมือนมูลค่า
อ๋อ
ไม่ได้ดื่มอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ดื่มอ่าอ่า
อ๋อเนี่ย
ซึ่งน้องยศก็จะมานั่ง1 ชั่วโมงนะพอจาก1 ชั่วโมงก็หมดรอบแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ ประมูลกันใหม่น้องยศก็ขึ้นไปใหม่
ประมูลใหม่
ขึ้นไปประมูล
เหรอ
เออ
ใหม่
โอ้ตายแล้ว
ขึ้นไปประมูลใหม่
โอ้
อืม
รายได้ดี
โหปีนี้เออเออเออก็
รายได้ดีฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะหลงรักเนี่ยเราก็ต้องดูเรานิดนึงว่าเรา
ต้องเปย์แบบนี้ เหรอ
ดูบัดเจ็ตเราด้วย
ยังไงพร้อมเออพร้อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ ไม่ต้องไปอ่านข่าวแล้วมันเหนื่อย
ครับ เออ
มันเหนื่อยมันโอ้โหกว่าจะได้ตังค์มาดิมันนู่นนี่นั่น
เออ
บาร์โฮสไปบาร์โฮสบาร์โฮส
เออ
เฮ้ย
เออ
มีแบบว่ารุ่นพี่เคยมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนไปทำ
อืมอืม
host เยอะมากเลยนะ
เออแต่บางคนเนี่ยคิดคือเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนบาร์โฮสเนี่ยคือบางคนเนี่ยทำแบบว่าเหมือนแค่ไป
ใช่ใช่ใช่
entertain เฉยๆ
ใช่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 
เออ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 
แต่ไม่ได้บอกว่าไปล่วงล้ำถึงว่าคือไม่ใช่เป็นเด็กบาร์ขายคือบอกว่า
อืม ไม่ใช่ใช่
เออ
เป็นบาร์โฮสปุ๊บว่าจะต้องไป
ใช่
off กันเช่น off ลงมาแล้วก็ออกไปเลย
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่
อืมอืม
สมัยก่อนซึ่งบาร์แบบนี้มันก็ยังมีประเภทนี้อยู่
แบบนั้น
อืม
แต่ไอ้ประเภทบาร์โฮสเนี่ยก็คือแค่มาเป็นเพื่อนคุย
entertain นั่งคุย
แค่มาพูด
entertain
กันอะไร
คุยกัน
อ๋อแสดงนี้ก็ได้
อย่างเงี้ย
สนุกสนาน
สิก็ไม่ได้ไปล่วงล้ำอะไรใดๆแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
เออ อาจจะได้เก็บเงินไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เออเก็บเงินให้ลูกเก็บเงินให้ลูก
<laughs> จะได้เตรียมเงินเตรียมเงิน
เออ
เดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
ลูกต้องเรียนอินเตอร์จะใช้ตังค์หลาย
เออ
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 ตังค์
เออช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะด้วยอย่างเงี้ย
เออ
เออใช่
ใช่ไหม
ถูก
ไปเลยวันไหนบอกเลยบอกพี่ท็อปกับพี่ตุ้ย
เออบอกก่อนนะ
บอกก่อนนะวันนั้นฉันจะเปย์แบบว่าให้สุดๆเลย
เออ เออ
เออ
เออ
เออเก็บไว้เป็นตัวเลือกอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ
อ่ะถูก
นะอ่าน
เออ
เออ
อ่านอ่านตอนเช้าเสร็จกลางคืนว่างๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออหุย
เออ
เออ
นี่ถ้าเกิดว่าไปอย่างนี้ดาวเลยนะดาวเลยปะ
ดาวนะถือว่าดาวนะ
ดาวนะคือนั้นจะต้องแบบโอ้โหได้หลายดื่มนะอันนี้ต้องมีเป็นพันพันดื่มนะ
เออ เนาะเขาสู้กันนะ
เขาสู้ตายนะเออ
เออ
เออเออเดี๋ยวนะ
นะแต่เขาบอกเลยว่าอย่างเราสองคนเนี่ยไม่ต้องไปเสียอะไรใดนี่ไงมานั่งอยู่ตรงนี้เลย
มาอยู่ค่ายเรามา2
เออ
ชั่วโมงแล้วนะ
อ่าไม่ต้องเสียดื่มด้วย
ไม่ต้องเสียเงินด้วยเออ
ถูกเออ มีแต่เราจะได้ดื่ม
อ่ะไปหลงรักทำไงดีทำไงดีอ่ะยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นตุ้ยก่อนไปหลงรักนอกเหนือจะต้องเปย์เปย์ต้องทำงานหนักแล้ว
ทำงานเก็บเออ
อ่ะสมมติอ่ะมีเงินเปย์แล้วมันจะคิดว่าความรักมันจะจีรังยั่งยืนหรือว่าเราจะทำใจได้ไหมว่าอ่ะวันนี้เราเปย์เขาแล้วก็พรุ่งนี้เขาก็ต้องไปนั่งกับคนอื่นไป
อืม
take care คนอื่นใดๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับตุ้ยตุ้ยมองว่า เราถามตัวเราเองว่าความสุขของเราอ่ะคือแบบการได้เปย์เขาแล้วก็รับได้ไหมกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเกิดว่าเรารับได้อย่างเงี้ยเราก็แล้วนั่นคือความสุขของเราเราก็ทำต่อไป
ก็คือ อืม อืม อ๋อก็ไม่
อืม
ก็คือเอาหัวใจเราเป็นหลักเลยว่า รู้อยู่แล้วไงว่าสิ่งนั้นมันจะอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีความสุขตรงนั้นอยู่อะไรเงี้ยเราก็ทำไปเถอะ
อ่า อ่า
ถ้าตรงนั้นน่ะเงินตรงนั้นที่เราต้องไปเปย์แล้วก็สิ่งที่เราต้องเห็นเนี่ยเราสามารถรับมันได้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราก็ยังมีความสุขอยู่เราก็ทำไปเถอะสำหรับตุ้ยนะเออ
อืม
เออ
เออ
ถ้ามองว่ามันคือความสุขก็คือก็ทำไป
ก็พี่เท่าเคยอะไรวะเคย
อืม
ได้ยินอะว่าคือ วันนี้จ้างฉันจ้างเธอเลย
อืม
40,000เธอไม่ต้องไปทำงาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือจ้างเลย40,000
อืม
คือไม่ต้องไปทำงานก็อยู่กับฉันนี่แหละอะไรใดๆคือไม่ต้องไปเลยคือลา
อืมอืม อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจ้างเลย40,000
อืม
อืม
เนี่ย
แต่
เงินดีกว่าอ่านข่าวอีกไหม
อืมนั่นก็คือแบบความสุขของเขาไงเออ
<laughs> แต่ ใช่แต่ถ้าสมมติว่ามีความคือแต่ถ้ามุมกลับกันคือถ้าเกิดว่าเราชอบเขาแล้วต้องการครอบครองเขาแล้วบอกว่าห้ามเขาไปทำงานแบบนั้นอีก
อืม อืม
อุ้ยอันนี้ก็ต้องเปย์ชุดใหญ่ไฟกระพริบมา
โอ้โหอันเนี้ย
ชุดใหญ่นะ
ใช่ไหม
อืม
ต้องมีแบบว่าเบนซ์บีเอ็ม
ต้องอย่างนั้นแหละ
รถสปอร์ตหรืออะไรอย่างนี้เลย
เขาถึงจะอยู่เนาะ
ก็ถึงจะอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเขาเคยไปทำได้อย่างนั้นแล้วแล้วรายได้เขาได้เยอะอย่างนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขามาคบกับคนหนึ่งแล้วเขาต้อง
ใช่ อืมอืม
ไม่ทำแบบนั้นอีกไม่ได้รายได้
อืม
แล้วมันจะมีมารักจริงที่บาร์โฮส
แบบนั้นอีก ก็อาจจะเป็นไปได้
เออตุ้ยว่าอาจจะมีนะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นช่องทางหนึ่งให้คนรู้จักกันไงเออ
อาจจะเป็นไปได้ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดรักกันจริงๆก็ต้องถามกลับไปอีกว่า รับได้ไหมที่เขายังทำแบบนี้อยู่
อืม อืมอืมอืม
อ
เออถ้า
ืม
อืมอืม
รับได้มันก็จบแต่ถ้าเกิดรับไม่ได้
อืม
มันก็
ปัญหาก็จะตามมาเนาะอืมอืม
มันจะอืม ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่การพูดคุยกันนั่นแหละว่าสุดท้ายจะเป็นไง
อืม เออแล้วยศคิดยังไงบ้างไปหลงรักหนุ่มบาร์โฮส
กูก็คิดว่ามันเป็นไปได้นะมันเป็นไป
แล้ว
อืม
ได้อ่ะ
เคยมีเพื่อนผู้หญิงมาปรึกษาเรื่องนี้ไหม
ไม่เออมีเหมือนกันมีเหมือนกันว่าแบบว่าก็มาบอกมาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเฮ้ยมีเหมือนเทรนเนอร์
อืม
ที่เคย train ให้กับน้องให้กับเพื่อนคนนี้
อืม
ไม่ทำอาชีพเทรนเนอร์แล้ว
อืม
เหรอ
ไปเปลี่ยนเป็น host แทน
เอาเหรอ
อืม
เอออย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันหรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไปแบบนี้แต่ชอบแต่คือชอบอ่ะใช่แต่ว่าพอมานั่งคิดไปคิดมาแล้วคือชอบเขาเพราะว่าแค่แบบเนี้ย
เออ
แค่ได้เปย์
อืมอืม อืม
ได้ไปแบบสนุกสนานกันแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่ามานั่งคิดจริงๆถ้ามาเจอกันแบบตลอดเวลามาคุยกันตลอด
อืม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 
อืม
เวลาอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืมมีความสุขแค่ตรงนั้น
อืม
เออมีความสุขแค่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แค่ช่วงเวลานั้นอืม
มันก็เออเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อย่างที่พี่ตู้บอกคือ
อืม
อืม
มันเป็นช่องทางที่ทำให้คนได้เจอกัน
ใช่
แต่สุดท้ายจะชอบกันมากน้อยแค่ไหนชอบกันแบบไหนมันก็เป็น
อืม อืม
อ่า
เรื่องของแต่ละคนไป
อืม
เออ
แล้วพี่ท็อปล่ะมองว่ายังไงถ้าเกิดไปชอบคนเออ
ถ้าเกิดไปชอบเขาอ่ะ
เดี๋ยวฉันนึกนึกก่อน เคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าถามว่า ไม่ถึงก็มีประสบการณ์
อืม
แต่ว่าเคยมีประสบการณ์คล้ายๆ
อืม
อืม
ไม่ได้หลงรัก
อืม
ไม่ได้หลงรักแต่ว่าฉันใช้เงินฟาด
เออ
อืมเออ
เออ
ฉันใช้เงิน
ใช้เงินแก้ปัญหา
ฉันใช้เงินฟาดเลยฟาดฟาดฟาดไปฟาดไป
เออ เออ
ใดๆเคยแต่ไม่ใช่บาร์โฮส
เออ อืม
แต่นั้นไปเที่ยวที่พัทยา
อืม
อืม
เออแล้วมันจะมีคนแบบนี้ฉันก็ใช้เงินฟาดเลย
หมายถึงว่าเขาทำแบบเป็นบาร์โฮสไม่ใช่
ไม่ใช่บาร์โฮสแต่ว่าเป็นบาร์แบบนั้นเลย
เออ เป็นบาร์แบบนั้นเหมือนกันคล้ายๆอืม
เออ คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าก็คือเอาออกมาเลย
อืม
เออแต่ฉันไม่ชอบตรงที่แบบเออคือโอเคก็คืออย่างนั้นนะแต่ว่าท้ายที่สุดคือไม่ชอบชอบเร่งๆเสร็จเสร็จยัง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 เสร็จเลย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 พอเสร็จเลยก็เสร็จเลยอะไรเดี๋ยวฉันมาเสียมาตั้งเยอะเดี๋ยวมาบอกว่า
อืม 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 เออ
เออมันเร่งทำไม
รีบรีบ
เออเออ
เออ
รีบรีบเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะต้องไปต่อไงกลับไปที่ร้านเหมือนเดิม
เออ ทำรอบ
อ่า
เออทำรอบทำรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ
เออได้
ก็ประสบการณ์คล้ายๆคล้าย
เออ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้มีใจถึงขนาดต้องไปชอบเขาอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เท่าที่ดูยังไม่เคย
ๆแค่ถูกใจใช่ไหมแค่ถูกใจ
อืมอืม
แค่ถูกใจเฉยแต่ถามว่ามันรู้สึกจะไม่เคยรู้สึกจะไม่เคย
เฉย
อืม
ถ้าเกิดจะเท่าที่นึกได้นะนี่ก็พยายามจะนึกอยู่ว่าเราเคยไปหลงรักแบบ แบบคนที่ทำงานประเภทนี้หรือเปล่า
อืม
อืมยังไม่เคย
ๆอืม
ยังไม่เคยยังไม่เคยมีแต่บอกว่าถูกชะตาถูกใจแล้วก็
อืม อืม
ใช้เงินเลย
มันก็
อืม
feeling คล้ายๆเหมือนผู้ชายไปหลงรักพริตตี้
อ่าเป็นไปได้
เออ
แล้ว
อืมอืม
ก็เอาเงินฟาดเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็บางทีแบบพอสุดท้ายพอชอบไป คุยไปคุยมาปุ๊บ บางคนมันเหมือนแบบว่า ไม่อยากให้เขาทำอาชีพนี้แล้วอ่ะ
อืม
เออ
สงสารเขาอะไรเงี้ยเหรอ
คือมันไม่ใช่เชิงสงสารหรอกคือแบบหวงอ่ะก็ไม่อยากให้คนอื่นมาแบบว่ามายุ่งกับแฟนเรา
หึงหวงหรือเปล่าหวงอืม
อ่
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
า
ว่าแต่นั่นก็คืออาชีพเขาไง
อืม
อ่า
เออแต่พอสุดท้ายปุ๊บเราไม่สามารถที่จะ support เขาได้ขนาดนั้นจนให้เขาแบบเลิกทำงานนี้ได้สุดท้ายมัน
อืม อืม
พอมันเกิดปัญหาขึ้นเยอะๆมันก็เลิกกันอยู่ดี
อืมอืม
อืม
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 พุธตุ๊ดโท